สวัสดีครับผมก็อยู่กับผมนะครับ เดอะเงาะ Channel นะครับผมวันนี้ก็อยู่ในเกม Ragnarok Mobile นะครับหรือ ROM นะครับผมสำหรับวันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการฆ่า Death Boss แบบละเอียดในแต่ละตัวนะครับผมว่า มันต้องใช้ skill อะไรบ้าง ในการฆ่านะครับผมและ ใส่การ์ดอะไรในการกันนะครับหรือป้องกันทำให้เราสู้ได้ดีขึ้น นะครับผม ก่อนที่เราจะไปรับชมกันนะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมนึกถึงอุปกรณ์ gaming gear นะครับต้อง FANTECH เท่านั้นนะครับรับประกัน2ปีเปลี่ยนชิ้นใหม่ให้เลยทันทีไม่มีซ่อมเติมเงินถูกกว่าเติมเองนะครับ บายเติมเกมมั่นใจได้ 100% ไม่มี refund แพ็ค 3,500 เหลือเพียง 2,700 บาทนะครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับโดยต้องบอกก่อนนะครับว่าที่ผมจะสอนในแต่ละตัวเนี่ยผมก็เอาออกมาจากในไลฟ์ของผมนะครับที่มีการพาลงในแต่ละ live stream นะครับผมก็ส่วนใหญ่จะพาลงในช่วงท้ายของ live stream นะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ สำหรับ คลิปแรกนะครับก็ดูนะครับก็จะเป็นวิธีการฆ่า น่าจะเป็นโอบารอนกับมูนไลท์นะครับผมซึ่งถ้า2ตัวนี้เนี่ยอย่างที่ผมบอกนะครับในการฆ่า Death Boss ทุกครั้งนะครับคุณต้อง safety wall นะครับผมก็บอกเลยว่าต้องฆ่ามูนไลท์ก่อนนะครับ ยิงสกิดมันออกมา โอเคครับอันนี้มี คนมือลั่นนะครับผมไม่เป็นไรไปยิงกลับมาครับเราต้องเอามูนไลท์ก่อนนะครับผมโดยมูนไลท์เนี่ยเวลาเราสู้เนี่ยอย่างที่ผมบอกว่าเราใช้แค่ safety wall นะครับผมแล้วก็ ไคลี่แค่นั้นพอครับผม เพราะว่ามูนไลท์เนี่ยไม่ได้มีอะไรมากนะครับมันไม่ได้ใช้ skill อะไรมากมายดังนั้นเราใช้แค่ไคลี่กับ safety wall ก็คือจบแล้วนะครับผม ต่อมานะครับโอบารอนนะครับผมโอบารอนเนี่ยต้องใช้ skill อมตะนะครับผมย้ำเลยนะครับผม1ต้อง safety wall นะครับแล้วก็2ต้องใช้ skill อมตะเท่านั้นนะครับผมเพราะว่าโอบารอนเนี่ยมันจะมี skill สะท้อนนะครับเป็นสายฟ้านะครับ นี่เห็นไหมครับผมเนี่ยที่เป็นช็อตๆเปี้ยงเปี้ยงเปี้ยงเนี่ยครับผมทีละ 20,000 กว่านะครับผมถ้าเกิดว่าใครไม่กด skill อมตะรับรองนะครับผมว่าหน้าดุ้งแน่นอนนะครับผม ก็จบไปนะครับสำหรับคลิปแรกนะครับผมก็จะมีตัวอย่างหลายๆคลิปมาให้ดูนะครับผมจะได้เข้าใจหลายๆรูปแบบนะครับผมโอเคต่อไปเรามาดูคลิปที่2แล้วกันนะครับผมคลิปที่2เนี่ยจะเป็นการ ยิงระหว่างด็อปเปลกับมายานะครับแนะนำว่าให้ยิงด็อปเปลก่อนนะครับสกิดมันครับแล้ววิ่งออกมานะครับให้มันถอยออกมาจากมายาเพราะว่าถ้าใครที่ใช้ Mystery Bow เนี่ยเวลาเรายิงเนี่ยมันจะมีโอกาสปล่อย Arrow Shower ออกมานะครับผมก็แนะนำว่าให้ลากออกมาก่อนนะครับ ด็อปเปลเนี่ยก็ไม่มีอะไรมากครับใช้แค่ Safety Wall นะครับแล้วก็ ไคลี่แค่นั้นนะครับผมเพราะว่ามันไม่ได้มี skill อะไรหวือหวาหรือว่าไม่ได้มี skill สะท้อนหรือลงเวทที่รุนแรงนะครับผมพอเราฆ่าท็อปเปลเสร็จเนี่ยเราก็ warp ออกมาเลยครับผม แล้วก็เราก็มารีเป็นสายนกนะครับอย่างที่ผมเคยสอนไปแล้วลองไปดูคลิปได้นะครับ ผมสอนให้หมดแล้วนะครับผมว่าวิธีการฆ่ามายาเนี่ยเราจะต้องใช้สายไหน ในการฆ่านะครับผม โอเค นะครับมายาเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำให้ดูแค่คลิปเดียวนะครับผมก็คือเพราะว่าเวลาฆ่ามายาเนี่ยมันเสียเวลานะครับมันจะใช้วิธีในการฆ่าเนี่ยเหมือนกันนะครับผม safety wall ขึ้นมานะครับผม แล้วก็ใครเอาพระ safety wall ขึ้นมาให้เป็นเนี่ยก็ไปดูในคลิปได้ผมสอนเอาไว้หมดแล้วนะครับผมว่าทำยังไงนะครับวิธีการเอาพระเนี่ย safety wall ขึ้นมาเนี่ยนะครับผมง่ายๆนะครับเราสามารถซูมจอออกได้นะครับสำหรับใครที่ไม่รู้ว่าซูมจอยังไงนะครับให้ กด Ctrl แล้วก็เลื่อนเมาส์ scroll ขึ้นลงนะครับผมมันจะสามารถซูมจอได้นะครับสำหรับใครที่เล่นในโปรแกรมจำลอง นะครับแล้วก็มายาเนี่ยผมแนะนำอีกนิดนึงนะครับคุณต้องใส่หมวก Skull Hood นะครับผมก็คือเป็นหมวกที่ monster undead เนี่ยจะไม่โจมตีเรานะครับเพราะว่าเดี๋ยวเรายิงมายาไปสักแป๊บหนึ่งใช่ไหมครับมันจะมีดูราฮานออกมาครับผม แล้วไอ้เจ้าดูราฮานนี่แหละครับ มันจะฆ่าเราครับผมเนี่ยเห็นไหมครับสังเกตไหมว่าดูราฮานเนี่ยมันยืนนิ่งเลยมันไม่เข้ามาตีผม ถามว่าเพราะว่าอะไรครับก็คือผมใส่หมวกอยู่นะครับผมใส่หมวกอยู่นะครับหมวก Skull Hood นะครับ ก็ monster ที่เป็น undead นะครับผมมันจะไม่โจมตีเราก่อนนะครับต่อให้ monster ตัวนั้นเป็นมอนที่ auto มันก็จะไม่ตีเราก่อนนะครับผม แล้วก็เราก็ยิงมายาไปเรื่อยนะครับแล้วก็บอกเลยว่าถ้าเกิดว่าคุณยืนอยู่ในระยะเนี่ยคุณจะสามารถเอาพระเนี่ยกดเลขขึ้นมาได้นะครับผมก็คือคูณ2นะครับอย่างที่ผมยืนนะครับผมอันนี้คือผมเล่นคนเดียวนะครับผมบอกก่อนเวลาที่ผมลงหรือผมเล่นเนี่ยผมจะเล่นคนเดียวเสมอ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราพลาดแล้วเราตายใช่ไหมครับเราต้อง safety wall ก่อนนะครับผม เราต้อง safety wall ก่อน เพราะว่าถามว่าทำไมเราถึงต้อง safety wall ก่อน เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเวลาคุณตื่นขึ้นมาใช่ไหมครับคุณก็จะตายอีกนะครับ อย่างเมื่อกี้นี้ที่ผมตายเนี่ยตายเพราะว่าตอนที่ผมตายแล้วมันมีไอตัวนักเวทออกมาครับผมนักเวทเนี่ยมันจะใช้ skill กระบาดลงใส่หัวนะครับผม โอเคนะครับอันนี้เนี่ยผมก็ safety wall ตัวพระนะครับแล้วมายาก็จะวิ่งกลับขึ้นมาเหมือนเดิม เราต้อง ค่อนข้างจะมีสติหน่อยครับเวลาบอสลงไปใช่ไหมครับคุณก็อมตะที่พระเอ้ยไม่ใช่คุณก็กด safety wall ที่พระทันทีเลยนะครับผมแค่นั้นเองนะครับวิธีการฆ่ามันไม่มีอะไรมากมายแล้วก็มันไม่มีอะไรซับซ้อนเลยครับ เนี่ยแล้วก็ลงอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆอันนี้ผมบอกก่อนนะครับผมไม่ได้ใส่ของเพิ่มนกแรงนะครับดังนั้นนกผมเลยเบาอินก็ไม่ได้กดนะครับแล้วก็อาหารก็ไม่มีนะครับตอนนี้ณตอนนี้นะครับผม ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับวิธีการฆ่า นะครับด็อปเปอร์กับมายานะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูคลิปต่อไปอ่ะก่อนที่จะไปดูกันนะครับสำหรับใครที่ไม่รู้ว่าหมวกมันเป็นยังไงนะครับนี่หมวกใบนี้นะครับผมมันจะอ่านว่า Scale Hood หรือมันจะอ่านว่า Skull Hood นะครับหรือจะ Skull Hood มันก็แล้วแต่นะครับว่าใครจะเรียกยังไงนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับหมวกใบนี้นะครับผมนี่จะไม่ได้รับการจู่โจมก่อนจาก monster เผ่า undead นะครับจำไว้นะครับไปทำมานะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูคลิปต่อไปครับผม ไปสำหรับคลิปที่3อันนี้ก็จะเป็นวิธีฆ่าคิเมล่ากับโอบารอนนะครับ ผมบอกเลยว่าคุณต้องฆ่าคิเมล่าก่อนยิงครั้งหนึ่ง skill มันออกมานะครับผม ไม่งั้นเดี๋ยว ไอ skill Arrow Shower มันจะไปตกใส่โอบารอนด้วยแล้วคุณจะงานเข้านะครับผมแล้วก็หางเมื่อกี้ที่ผมเปลี่ยนเนี่ยเปลี่ยนเพื่อยิง undead แรงขึ้นนะครับผม โอเคนะครับถ้าเกิดว่าผมกด full buff มีพวก buff พ่อค้าทั้งหมดอะไรพวกนี้นะครับผมจะยิงพวก Death Boss ล้านกว่าหมดแล้วนะครับผม แล้วก็โอบารอนอย่างที่ผมบอกนะครับอย่าลืมนะครับผมอมตะนะครับสำคัญกับชีวิตคุณมากนะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดว่าไม่มี safety wall เห็นไหมครับว่าจะเป็นยังไง ก็จะเป็นแบบนี้ครับผม <laughs> อย่างที่ผมบอกครับในการสู้ Death Boss นะครับผม มันจำเป็นมากๆที่เราจะต้องใช้ Safety Wall นะครับ เนี่ยอย่างโอบารอนถ้าเกิดว่าคุณจะเข้าไปยิงมันอีกครั้งหนึ่งเนี่ยผมบอกเลยว่าคุณต้องรออมตะ cooldown เสร็จก่อนนะครับผม เดี๋ยวพออมตะ cooldown เสร็จเนี่ยเราถึงจะเข้าไปยิงใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับผม โอเคอมตะเรียบร้อยแล้วเราก็เข้าไปยิงเลยครับ โอเคก็จะจบไปนะครับก็ตามนี้นะครับผมสำหรับวิธีฆ่าคิเมล่ากับโอบารอนนะครับควรฆ่าอะไรก่อนผมบอกไว้แล้วนะครับผม ต่อมานะครับเรามาดูต่อเลยนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นอะไรวะมายากับด็อปเปอร์นะครับผมอ๋อมายากับมูนไลท์ครับผมจะยิงให้ดูตัวเดียวนะครับแล้วก็ยิงมูนไลท์ออกมาครับผมเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ใช้ไคลี่กับ Safety Wall ครับแค่นั้นเองนะครับสำหรับมูนไลท์เนี่ยตัวที่ไม่มีสะท้อนเนี่ยส่วนใหญ่เราใช้แค่นี้ก็คือจบแล้วนะครับผม แล้วผมก็ต้อง warp ออกไปนะครับเพื่อรีเป็นสายนกแล้วกลับเข้ามาใหม่แนะนำว่าให้ warp กลับเมืองนะครับเวลาเข้ามาใน Endless Tower จะได้เข้ามาไวนะครับผมโอเคก็จบไปนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผม ต่อมานะครับผม อันที่5เนี่ยจะเป็นวิธีฆ่า Deviling กับ Dopper นะครับผม ก็แนะนำว่าให้ฆ่า Deviling ก่อนนะครับเพราะว่า Deviling เนี่ย เวลาคุณฆ่าเนี่ยถ้าลูกน้องมันออกมาเนี่ยผมบอกเลยว่างานคุณใกล้จะเริ่มเข้าแล้วนะครับผมยิงไปก่อนเรื่อยๆนะครับพอมันลดไปสักประมาณ 30-40% แล้วคุณค่อยกด skill เจาะเกราะนะครับผม เนี่ยลูกน้องมันอ่ะผมบอกเลยว่าถ้าเกิดว่าคุณไม่ safety wall ไว้นะครับ รับรองว่าคุณตายแน่นอนนะครับ เพราะว่ามันตี stun ตลอดเวลาเลยนะครับผมสำหรับใครที่มีหลบน้อยๆเนี่ยยิ่งไม่รอดนะครับผมส่วนด็อปเปอร์เนี่ยก็ฆ่าตามปกติได้เลยครับผม คือ Dopper มันไม่มีอะไรเลยนะครับผม ก็ตามนั้นนะครับ ต่อมาเรามาดูคลิปต่อไปนะครับ เพื่อที่จะได้ดูหลายๆแบบ ต่อไปจะเป็น แอดทอส นะครับผม สำหรับคลิปนี้นี่น่าจะเป็น double แอดทอส เลยนะครับผม 2 ตัวหรือเปล่าวะ ผมว่าแล้วนะครับ เป็นแอดทอส 2 ตัว ก็วิธีฆ่าแอดทอส 2 ตัวบางคนก็กลัวนะฮะว่าจะฆ่าไม่ได้ อย่างที่ผมบอกครับ อมตะครับผม อมตะเสร็จปุ๊บยิงนะครับ แล้วก็พอคุณยิงไปลดสักแป๊บหนึ่งให้ใช้ skill เจาะเกราะนะครับ อย่าใช้ skill เจาะเกราะตอนแรกนะครับผม เพราะว่าถ้าเกิดว่าบางครั้งเราใช้ skill เจาะเกราะไปก่อนเนี่ย เวลาเราเจาะเกราะแล้วเนี่ย มันจะมีเวลาที่มันจะหมดนะครับ ถ้าเกิดว่าเราใช้เร็วเกินไป บางครั้งบอสยังไม่ทันตายเลยครับ คุณก็ตายก่อนแล้วนะครับผม ดังนั้นผมแนะนำว่าให้ยิงไปก่อนประมาณ 30% นะครับ 20-30% แล้วค่อยกด skill Heavy Arrow นะครับผม เพื่อที่เราจะได้ยิงมันจนจบนะครับ ซึ่งแต่ละคน damage จะไม่เท่ากันนะครับ อันนี้ก็คือยืนรออมตะเท่านั้นนะครับ ในการฆ่าแอททอสเนี่ยคุณต้องมีอมตะนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่มีพระอมตะให้เนี่ย คุณฆ่าลำบากครับ ถ้าเกิดว่าคุณไม่ใช่มองที่แบบว่าเป็นสายโคตรเติมอ่ะนะครับ ที่แบบว่าจะปิดมันได้ในหมัดเดียวเนี่ยนะครับ ก็ลำบาก แต่ถ้าเกิดว่าคุณมีอมตะนะครับผม ไม่ต้องเติมเงินนะครับผมก็เล่นได้นะครับผมตามนี้ นะครับ ก็เรียบร้อยไปนะครับสำหรับวิธีการฆ่าแอททอส2ตัว นะครับ ต่อมาเรามาดูคลิปอีกอันหนึ่งนะครับ อันนี้จะเป็นเดกกับเอ็ดการ์นะครับผม ถามว่าอันนี้ควรจะยิงอะไรก่อน ผมบอกเลยว่าต้องยิงเอ็ดการ์ก่อน เอ็ดการ์ไม่ยากครับผม ใช้แค่ไคลี่กับ Safety Wall ก็ฆ่าได้แล้ว แต่ว่า สำหรับใครที่ รำคาญเห็นไหมครับเนี่ย ต่อให้เรามี Safety Wall เนี่ย เราจะโดน fear กับ freeze นะครับผมก็คือแช่แข็ง เห็นไหมครับผม ดังนั้น ถ้าเกิดว่าใครไม่อยากโดนแช่แข็งเนี่ย ผมแนะนำว่าให้ใช้การ์ดป้องกันไอ้การ์ดกันแข็งนะครับผมม้าน้ำ นะครับ แล้วคุณจะสู้ไอ้เจ้าตัวนี้สบาย นะครับผมก็ไปหากันแข็งมาครับ ก็คือม้าน้ำนะครับ ใส่ในส่วนโล่และถุงมือ ต่อไปเด็กนะครับ เด็กเนี่ยจะเป็นตัวที่น่ารำคาญที่สุดหนึ่งก็คือมันจะลบ buff ตลอดเกือบตลอดเลยนะครับ มันจะมี skill วงขาวๆนะครับ อ้าว อันนี้ผมยิง ผมลืม Safety Wall นะครับ ไม่น่าจะรอดเห็นไหมครับผมว่าพวก Death Boss เนี่ย ถ้าเกิดว่าเราไม่ Safety Wall นะครับ เราไม่สามารถยืนตีหรือยืนสู้กับมันได้เลยนะครับผม เห็นไหมครับ skill วงขาวๆเนี่ย มันจะผลักเราออกจาก Safety Wall ด้วยนะครับผม แล้วก็ลบ buff เรานะครับ ก็ ระวังกันด้วยนะครับผม แล้วมันจะใส่บ่อยมากเลยนะครับ โอเค ถ้าเกิดว่าใครในกรณีที่ใครฆ่าช้านะครับผม มันก็จะเรียกดูราฮานออกมาด้วย ดังนั้นคุณก็เตรียมสลับหมวกให้ไวนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่ปิดบอสเด็กได้ช้าใช่ไหมครับ คุณต้องสลับหมวกให้ทันนะครับ แล้วอย่าลืมเด็ดขาดนะครับผม Safety Wall จำเป็นมากนะครับผมจำเป็นอย่างยิ่งนะครับ ต่อมาเรามาดูคลิปที่ 8 นะครับ ก็จะเป็น Dopper 2 ตัว นะครับผม Dopper 2 ตัวเนี่ย ถ้าเกิดว่าในกรณีที่ใครยังไม่เก่งมาก ให้ยิงสกิดมันก่อนนะครับ แล้วก็ออกมายืนนะครับผม ออกมายืนรอสักแป๊บหนึ่งนะครับผม มันกำลังไล่เวทอยู่ แล้วเดี๋ยวพอมันไล่เวทเสร็จเนี่ยมันก็จะวิ่งเข้ามาหาเรา เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเรายืนยิงไปเลยเนี่ยพอ arrow ตกตรงนั้นนะครับมันจะโดนทั้ง2ตัวเลย นะครับผมเนี่ยเห็นไหมครับดูลาฮานออกมาแล้วนะครับแต่ว่าอันนี้เนี่ยผมยังพอหลบได้อยู่ผมก็เลยยิงสู้ไปก่อนนะครับผม โอเค ก็จบไปนะครับแล้วเราก็ safety wall ใหม่ครับเดี๋ยวเรา safety wall ขึ้นมาก่อน เล่นคนเดียวก็ได้นะครับอย่างที่ผมบอกอันนี้ผมลืม safety wall นะครับผมว่า จะรอดไหมเนี่ยนะครับผมก็เลยอมตะเข้าไปแทนเลยนะครับผม ยิงไปเรื่อยๆนะครับผมเนี่ยมันเรียกดูลาฮานออกมาแล้วนะครับผมพอมันเรียกดูลาฮานออกมาเนี่ยผมเปลี่ยนหมวกทันทีเลยครับเพราะว่าตอนนี้ผมไม่ได้ safety wall นะครับผมก็เลยใช้พระยืนไคลี่ไปเรื่อยๆ นะครับก็โอเคเห็นไหมครับก็แค่นี้ นะครับก็จบไปวิธีการฆ่า dropper 2ตัวนะครับ ต่อมานะครับผมอันที่9นะครับ ก็เป็นวิธีฆ่าแอดทอสกับเด็กนะครับ สำหรับแอดทอสกับเด็กเนี่ย ก็2ตัวนี้ถามว่าควรจะฆ่าอะไรก่อนถ้าเป็นแอดทอสกับเด็กอะผมจะเอาเด็กก่อน นะครับยิงสกิดเด็กออกมาครับผมเห็นไหมเนี่ยมันปลดมันลบ buff เราอีกแล้วนะครับผมแล้วก็ตอนที่มันลบ buff อ่ะมันจะกระเด็นออกมานะครับผมดังนั้นอย่าลืมเดินเข้าไปใน safety wall นะครับผม ยิงไปเรื่อยครับผมยิงไปเรื่อย โอเคเรียบร้อยนะครับผมและพอมาถึงแอดช็อตนะครับขาดไม่ได้เลยนะครับ skill อมตะ จำเป็นต้องใช้นะครับห้ามลืมเด็ดขาดนะครับผม ล็อกเป้า โอเคนะครับแล้วก็อมตะ แล้วก็ยิง ชิบหายแล้วอันนี้ผมพลาดนะครับผมลืมเพราะว่าผมลืมคำนวณ safety wall นะครับถ้าเกิดว่าเห็นไหมเนี่ยคุณลองดูง่ายๆเลยถ้าเกิดว่าคุณไม่มี safety wall นะครับเนี่ยคุณจะโดนอย่างเงี้ยตลอดเลย คือบอสอะ พวก Death Boss เนี่ยมันสับแบบว่าเป็นสถานะเกือบตลอดเลยนะครับผม ถ้าเกิดว่าคุณไม่ เขาเรียกว่ายังไงอะไม่มี safety wall อะ มันยากมากครับที่จะทำให้คุณสามารถยืนยิงมันได้นะครับอันนี้ก็คือผมชุบมันไว้ก่อนนะครับเพราะว่าผมกลัวมันลงมาข้างล่างนะครับผมก็เลยชุบมันไว้นะครับผม เดี๋ยวเรารอ buff ใหม่แล้วก็รอ skill มาตาแป๊บหนึ่งครับผม แล้วเราถึงจะวิ่งเข้าไปยิงมัน โอเค ยิงครับผม ปับเขาให้เห็นไหมครับเลือดหมดหลอดเลย โอเค ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับ ถ้าเรายืนใน Safety Wall เนี่ยบอกเลยว่ายังไงก็อุ่นใจนะครับผม ก็จบไปนะครับผม ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเป็นอันสุดท้ายแล้วกันนะครับผมก็ระหว่างเอ็ดการ์กับมูนไลท์นะครับ แนะนำว่าให้ฆ่าเอ็ดการ์ก่อนนะครับ เพราะว่าง่ายกว่านะครับผม ยิงสกิดมันออกมาครับผม พอเลือดมันลดไปสักพักหนึ่งก็ใช้ Heavy Arrow นะครับ ก็คือเจาะเกราะจะทำให้ยิงแรงเข้าไปมากกว่าเดิมอีกนะครับผม 2 ตัวนี้เนี่ยใช้แค่ Safety Wall กับไคลี่ก็จบแล้วครับ ไม่จำเป็นต้องใช้อมตะนะครับผม แค่นั้นเองนะครับ อันนี้คือในรูปแบบของการเล่นแบบ sniper อย่างที่ผมเล่นให้ดูนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ประมาณ 10 กว่าคลิปแล้วนะครับ เท่าที่ผมเปิดให้ดูนะครับ มันก็น่าจะลงกันได้แบบง่ายๆ แล้วก็สบายแล้วนะครับผม โอเค ก็จบไปแล้วนะครับ ยังไงก็นะครับ ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับผม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผม เพื่อรับชมคลิปก่อนใครนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมฝากไว้ด้วยครับ เงาะ Channel นะครับผม บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ